Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันกับ Brianna Secret Club วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม Ice Breaking Game
เก
เพนกวินนะคะ
เกมเพลงกุยนะคะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็น
พี่
พี่
พี่ฝ้าย
ฝ้ายพี่
ฝ้าย
ค่ะ
พี่ฝัน
ฝันพี่ฝน
พี่ฝน
ไม่รู้ทำไมมันต้องเป็น
กติกาคืออะไรคะ
ฝ้ายฝันฝน
ฝ้ายฝันฝน
แต่ Brianna มาจากไหน
สามฝอสามฝอ
แต่ว่าหนึ่งปี
หนึ่งบี
อ่ะแล้ววันนี้เรากติกาเราคืออะไรคะ
ใครแพ้ทำไมคะ
คนที่เล่นเกมนี้ แพ้จะต้องทำอะไร
ต้องกินมาม่าเผ็ด
เผ็ดมากเผ็ดไม่เผ็ดดูเอานะ
เผ็ดมากไหมคะเผ็ดไหมคะ
ดูสี
คะ
อันนี้แซ่บคูณสามเผ็ดคูณสามเนี่ย
นี่ สีแดงมอง
ใช่ค่ะ เผ็ดคูณสามผสมเลยค่ะพี่ฝันผสมเลยค่ะ
ผสมพริกด้วยนะคะเนี่ยเพิ่ม
ทางนั้นก็ผสมไปนะคะ
ใช่
เราก็จะมาอธิบายกติกานะคะ
หนูไม่อยากกินเลยอ่ะ
ค่ะ
มันดูอร่อย มัน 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 มันดูอร่อยแต่ว่ามัน
อยากกินนะสิ
ไม่ดูอร่อย
มัน
เผ็ดมากค่ะ
มันจะมันจะ มันจะเผ็ด มันจะเผ็ดธรรมดาไม่ได้ เราจะเล่นกันแบบธรรมดาไม่ได้
อันนี้เผ็ด เผ็ดคูณสามค่ะ
แต่ว่าหนูคิดว่าหนูกินได้เพราะว่าหนูกินวาซาบิไปแล้ว
เผ็ดคูณสามเพิ่มพริกค่ะ
ใช่เพิ่มพริกไปอีกช้อนหนึ่งเต็มๆค่ะ
ฮะ
ใช่ ดู
ดูนะนี่ก่อนตอนแรกจะสี่ช้อน
ไอ้ที่หานี่ไม่ใช่อะไร
มีความรู้สึกว่า
จะโดน
จะโดนไงคะ
ตอนแรกจะสี่ช้อน
กติกาเรามีอยู่ว่า
อืม
นี่
พี่ฝ้ายพูดเลยค่ะ
เห็นอันนี้ไหมคะ วงล้อ
ใช่ค่ะ
เราจะใช้วิธีสุ่มค่ะ
ค่ะ
หมุนอย่างนี้
ค่ะ
ตกลงที่ช่องไหนเราก็คือให้เคาะลูกน้ำแข็งสีนั้น
อ๋อ
หรือว่าถ้ามันเป็น
แล้วถ้ามันเป็นผสมล่ะคะ
ถ้ามันเป็นอันเนี้ย
ถ้ามันเป็น เป็นสีผสมก็คือเท่ากับว่าสีขาวสอง
ก็แปลว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้า จริงอ่ะ
ใช่
เออใช่
โอ้โห
ถ้า
อย่าเล่นมุกดิ
ถ้าเป็นตัวนี้ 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 จะเป็นสีขาวสอง
อ่า
สีฟ้าหนึ่ง
ใช่
อันนี้จะเป็นสีฟ้าสอง
โอเค
อันนี้จะเป็นสีขาวหนึ่งค่ะ
อ๋อ ตามนั้นเลยใช่ไหม
ใช
ถูก
เห็นอะไร
่
ต้อง
อันนี้แปลว่า
คือตามนั้นเลย
ใช
skip
ง่าย
่
อันนี้ก็คือ skip
ๆอ๋อ
คือไม่ไม่ได้ไม่ไม่เคาะ
ส่วนตัวนี้
ตัวนี้ก็คือ
ให้เลือกเอาอย่างใด
เลือก
อ๋
จะเอาสีฟ้าหรือสี
อย่างหนึ่ง
อ
ขาวก็ได้
อ๋อ
เลือกหนึ่ง
โอเค เอาเป็นว่าตามรูปภาพเลยแล้วกัน
โอเค ตามรูปภาพ
แล้วก็
ใช่
เลย
อันนี้แปลว่าหมุนอีกรอบค่ะ
อ๋อ
กติกาคือห้ามทำไอ้ตัวเนี้ยจากตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยล่วง
หล่น
ล่วง
แบบนี้เหรอคะ
ถ้าหล่นต้องกิน
ถ้าใครหล่นต้องกิน
มาม่าเกาหลีเผ็ด
มาม่าพริก
ไม่ได้
เริ่มเลยไหม
เราจะมาเริ่มกันเลย
เริ่มเลย เริ่มเลย มา โอลาน้อยออกก่อนไหม
โอเค
โอลาลาน้อยออก
โอลาน้อยออก ออก
เออ
พี่ฝันไปก่อนเอาใหม่มามา
พี่ฝันคนแรก
น้อยออก
นายออก
พี่ฝ้ายคนที่สอง
สอง รู้สึกว่ารอบนี้จะดู
ยิ
ไป
รอดยังไงก็ไม่รู้
งชุบ
ชุบ ชุบ ชุบ
ค่ะพี่ฝนคนที่สาม
โอเคนั่ง
เบียน่าคน
นั่งเรียง
เดียน่าคน
สุดท้าย
นั่งเรียงตามนั้นเลยจะได้ไม่งง
สุดท้าย โอเค
นะ โอเค อ่า
อ่า
จัดที่กันจัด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 
อ่า จัดที่เลยค่ะ
โอเค
จัดที่แป๊บนึงนะคะ
โอ้ยขยับไป
ตัวเล็ก ตัวเล็กสุดอยู่ท้ายสุด
<laughs> จริงดิโอเค
อันนี้ค่ะ พี่ฝันเป็นคนเริ่มค่ะ
อ่า เริ่มเลยค่ะ
ฝันเริ่ม
ดูนะคะ
นะ
หมุนเลยค่ะพี่ฝัน
หมุน
ได้เลยคะ เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
skip เย้
Skip
skip ผ่านค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับ
สีขาวสอง
สีขาวสอง
โอ้ยง่าย
เล็ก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 
คนแรกมักไม่โดน
เนี่ย
หนึ่งต้องวางกับดักให้คนอื่นโดนไง
โอเค ต่อไปตาพี่ฝนค่ะ
โดนแน่เบียนน่ะรอบนี้เธอต้องกิน ฟ้าหนึ่งขาวหนึ่ง
โอ้
ฟ้าหนึ่งขาวหนึ่ง
ไหนวะมันให้เลือกไหมอ่ะอ้าว
เอาก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
อ้าวไม่เป็นไร เอาขาวไป
แต่หนู
หันมาสิ
นะได้
สีฟ้าฟ้าหนึ่งขาวสอง
สีขาว ขาวสองฟ้าหนึ่ง
ฟ้าหนึ่งขาวสองเอ้ยแต่ว่าถ้าอันนี้หล่นอันนี้
ถูกต้อง นั่นแหละถูกแล้ว
ก็จะ
แล้วแต่แล้วแต่อยู่เลย
นั่นแหละ
อ๋อได้ได้ได้เพราะว่าอันนี้ใช่ใช่ได้
คุยกับใครคะเยน่าคุยกับใครคะ
อยู่หน้าคุยกับตัวเอง
ขาวหนึ่ง
ขาว
เอ้ย
ขาว
สอง
สอง
สองขาวสอง
ขาวสองฟ้าหนึ่ง
อ้าวหมดแล้ว
อุ้
ลวง
ย
พี่ฝันโดนโดน
skip ปะ
ไม่หมุนใหม่มันอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
โอเค skip
ทำไมทุกคนที่เปิดกันเนี่ยนี่นี่ที่โกงวะเนี่ย
โอ้ ย โดนแน่เลย
ขาวสองฟ้าหนึ่
โอ้
ง
ยขาวสองฟ้าหนึ่งนะคะ โอ้โห เล่นของยาก
โดนโดนพี่ฝน
skip
เย้
ไม่ได้อะไรอ่ะ
หมุนอีกรอบ
หมุนทางนี้สิหมุนทางนี้สิ
โอเคโอเคโอเค
วางกับพื้นไหมอ่า
อะไรอ่ะ
อันอีกแล้ว
ขาวสองฟ้าหนึ่ง
โอ
โอ้ขาว
โดนหมด
้
สอง
พี่ว่าพี่เบียน่าเบียน่ายอมแพ้แล้วไปกินเลยเหรอเอาไหม
เผ็ดมากขอบอก
อันไหนอันไหนเบนน่า
คือเหมือนเราเล่นกันอยู่สองคนอะเออเบียน่ายอมแพ้แล้วก็ไปกินเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอคิดก่อน
ขาวสองฟ้าหนึ่งอย่าคิดนานอย่าคิดนานพี่ฝันรออยู่
อันนี้
ขาวหนึ่ง
อ่าเหลืออีกเหลืออีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง ฟ้าก็ได้ฟ้าก็ได้
มีมีอันอื่นดูรอบๆสิ
ฟ้าก็ขาวอ่ะเออ
อ่า
ดีๆสิ
โอ๊ย
เฮ้ย
ดีๆสิ
ตายแน่ๆโอ๊ยแม่ว่าโดนกินพริกแน่เลย
สีขาวอีกหนึ่ง สีขาวอีกหนึ่ง เอ้ยดีๆคิดดีๆ
โอ๊
เบนน่ามีแถมตลอด
ย
เดี๋ยวหน้าแถมตลอดเดี๋ยวนะ
หนูรู้เพราะว่าถ้าอันถ้าอันนี้หล่นอันนี้สองอัน ก็ต้องหล่นแต่ว่าอันนี้ก็ได้
โอ้เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ตอนนี้มีสภาพเป็นแบบนี้ค่ะโอ้โหใกล้แล้วค่ะ
ไปแล้วพี่ฝัน
ฟ้าสอง
ซัดสอง โดนแน่
โอ้ย
ยากๆด้วย ฝามันอยู่ติดมากเลยฝันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีความสั่นสะเทือนของแผ่นดิน
โอ้
ฟ้าอีกหนึ่งจ้า
ฟ้าอีก
อันที่ล่วงไปแล้วเราไม่นับ
ได้ได้ได้อันนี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 ้เพราะว่า
เฮ้ยอย่าบอกดิอย่าบอกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกดิอย่าบอกดิ
เอาเลยเอาเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเล็กอย่างนี้ไง
เฮ้ยอย่าบอกดิ เฮ้ยอย่าบอกดิเฮ้ยอย่าบอกดิอย่าบอกดิ
หล่น
ไม่ไม่ไม่อย่าเอาอันนั้นไม่งั้นจะแพ้ใช่ใช่
เชื่อเด็กเหรอ
คือตอนนี้คือตอนนี้
เชื่อเด็กเหรอ
ไม่ไม่ไม่อย่าเอาอันนั้นเพราะว่า
พี่ฝันแพ้นะ
เออ
พี่ฝันแพ้นะ เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วสามอันเลยด้วย บอกให้พี่ฝันยอมไปแล้วบอกไม่เชื่อเบนน่าเนาะเบนน่าเนาะ
เฮ้ยเก่งมาก
ตอนนี้ตอนนี้มัน
เก่งมากอ่ะทำได้ไงอ่ะ
ตอนนี้มันอยู่ตรงสะพาน
สุดยอดนี่คือสภาพ
ดูสิด้า ดูต้องต้องใช้หลักใช้หลักฟิสิกส์นิดนึงค่ะใช้หลักฟิสิก้ส์นิดนึง
เย จบอะไรมาคะ
จบวิทย์เกษตร
ฟ้าหนึ่ง
ฟ้าหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มองไม่เห็น
ไม่หนูเห็นฟ้าหนึ่ง
ฝาหนึ่ง
ฟ้าหนึ่ง
โอ้ยพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายกินเผ็ด
เอามา เอา
ไปอันไหนก็แพ้ค่ะพี่ฝ้ายค่ะ
พี่ฝ้ายอันไหนก็เผ็ด
อันไหนก็หล่นค่ะ
ใช่อันนั้นมันแพ้อยู่แล้วนะ
อันไหนก็หล่นค่ะ
ยัง มันยังไม่หล่น
โอ๊ยแม่กิน
โอ้ยแม่กินหนู
หนูก็หนูหนูก็ก็ยังหนูก็กำลังจะบอกว่ามันหล่นไปแล้ว
อ่ะน้องเคลียร์พื้นที่ให้น้องเคลียร์พื้นที่ให้
ต้องกินให้หมดแล้วก็มีอีกอีกตติกาด้วยนะคะ
พี่ฝ้าย
อะไรคะ
ต้องกินให้หมด
โธ่
พี่ฝ้ายกำลังหิวอยู่พอดีเลยใช่ไหม
ไป
เฮ้ยทำไมดวงมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันแพ้ตลอดอ่ะ
พี่ฝ้ายน้องอนุโลมให้เอาไหมให้น้ำครึ่งแก้ว
เดี๋ยวหน้าพี่ขอน้ำเลยดีกว่า
งั้นก็อันนี้แปลว่า
เอาน้ำกับน้ำแข็งให้พี่ฝ้ายหน่อย
อ๋อหนึ่ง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 สอง
ให้หวยอีกอ่ะ
กินอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องกินแล้วใช่ไหมดูสิคะ
อันนี้คือไม่ใช่เผ็ดธรรมดานะ
แซ่บคูณสาม
คือเผ็ดมากอ่ะ
Double double double
คูณสามอ่ะ
สกายแล้วกินไหมคะ
ฝะสกายเลอร์แบบจามและไอด้วยเพราะว่าเห็นพริก
กินไง กินดักไปหน่อยไงเมื่อกี้
เดี๋ยวนะพี่ฝ้ายขอบอกนิดนึงอันนี้ไม่ใช่แค่ใส่พริกหนึ่งช้อนพี่ใส่พริกไทยไปด้วยเกือบโหลน
อันนี้ไม่ได้แก้กันเลยใช่ไหม
พริกไทยขวดหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ให้น้ำผสมเกลือ
ไม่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 ต้องเกลือเกลือกินไปแล้ว
ไม่มันจะได้รสเผ็ดนิดนึงไง
ไม่กินเกลือตลอดแล้วทุกวันนี้ก็กินเกลือเนี่ยเมื่อกี้ก็กินเกลือ
นี่ Brianna เอาน้ำมาให้แล้ว
พี่ฝ้ายใส่ไปเลย
คิดว่าพอไหม
พี่ฝ้ายเอาเถอะนะน้ำหนึ่งแก้ว
คิดว่าพอไหม เนี่ยไม่ใช่อันนี้นะ
คืออันแรกคือไม่มีน้ำเลยนะ
ดูสีก็นะดูสีด้วย
เอาเร็ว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 
พี่ว่าต้องเผ็ดมากแน่เลยอ่ะ
ก็เคยกินอยู่แต่ไม่ได้กินคูณสามไง
อันน่านิดหน่อยเอง
แค่คูแค่มันไม่คูณมันก็เผ็ดอยู่แล้ว
ลองกินก่อน
ลองกินก่อน
พี่ฝ้ายอาจจะกินได้ก็ได้นะ
แหม ยุกันใหญ่ กินกันไหม
นิดนึงนิดนึง
ดูสีหน้าคนแพ้นะคะ
สองแก้ว
โอ้ เผ็ดไหมอะพี่ฝ้าย
ไม่เผ็ด
พี่ฝันไปลองชิมดิ
โอ้ my god
พี่ฝันไปลองชิมดูก่อน
ไหนพี่ฝันขอลองชิม
เผ็ดไหมคะ
จริงป่ะ
อืม
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
อืม
พี่ใส่พริกไปตั้งช้อนนึงแล้วนะ แล้วนี่เป็นแบบมาม่าเผ็ด
ไหนขอลองชิมหน่อย
คูณสามเลยนะ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืมใช่
หนูอุตส่าห์เอาสองแก้วมาให้อ่ะ
น่าจะจัดพริกสักโหล
อืม
อร่อยมากเลย
มีบ้าง
ปั่นก็พอ
ใช่ เริ่มละ
เริ่มเผ็ดเหรอ
เผ็ดค่ะ
เริ่มแล้ว เริ่มอาการมาแล้ว
โอ้ my god
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
อ๋อ หนูรู้แล้ว มีคนนึงบอกเขากิน เขาบอกว่าก่อน ที่เพิ่งกินอ่ะ มันไม่เผ็ดแต่ว่ามันเริ่มแบบว่า
เผ็ดทีหลังใช่ไหม
ใช่
เผ็ดแต่อร่อยอืม
อร่อย แต่แบบว่า
หนูเคยกินวาซาบิ
ไม่ไหวแล้ว
ต้องกินให้หมด
พี่ฝันไปช่วยเร็ว เผ็ดแต่อร่อย
ขอกินนิดนึง
อ่ะให้ให้เบียร์น่าชิม
นิด อันนั้นไม่เอาเยอะเกิน
อย่าเลยเป็นคำเตือน
เผ็ดแต่อร่อย
พี่ฝันไปเอาซ่อมซ่อมมาช่วยเร็ว
เป็นคำ เป็นคำเตือน
มันเผ็ดมากเบียร์น่า
มันเริ่มเผ็ดแล้วด้วยล่ะ
เราต้องกินให้เสร็จภายในสองนาที จริง จริงจริง ไม่ได้พูดเล่น พูดจริง
หนึ่งเส้น
อ่ะ
นั่งอยู่
ต้องให้นั่งดิ
นั่งดิ
ช่วยกันกิน
ช่วยกันทำ
ช่วยกันกิน
ช่วยกันกิน
เออ
ไม่ช่วยกันเก็บได้ไหม
เผ็ดมากไหมอ่ะ
เริ่มเผ็ดอ่ะ
ก็ยังกินนี่ลูก พี่ฝ้ายทำนะ ไม่ไหวแล้ว เผ็ดจริงเหรอ
เผ็ดอยู่มั้ง
มันเริ่มเผ็ดแล้วอ่ะ
ยอมแพ้ไหมอ่ะ ยอมแพ้จะต้องมาเล่นเกมคราวหน้าด้วยนะ
เสียดายมากเลย
ทำไมอ่ะ
เสียดายเสียดายบะหมี่
ใช่มันมันแพงมากนะอันเนี้ย
มันแพง ถามว่าเผ็ดมันอร่อยไหมมันอร่อยอ่ะแต่มันเผ็ดอ่ะ
มันอร่อยไหมมัน
เคยเคยกินส้มตำปะ
เออ
ส้มตำที่แบบว่าตำพริกอะไม่ใช่ตำเผ็ด ตำพริกอะ
นี่ว่าพี่ฝันกินเก่งแล้วนะ ยังบอกเผ็ดเลยอ่ะ ก็เห็นสีแล้วแบบยังเสียวเลยอ่ะ
กินแล้ว
ขอบ๊ายบาย ไปก่อนนะ
ไม่ไหวแล้วจริงๆใช่ไหม
ไปก่อนนะไม่ไหวแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่ามันมันเผ็ดไม่เผ็ด กดติดตามแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามารีวิวให้ใหม่
ลอง
วันนี้ขอบ๊ายบายก่อนนะคะ น้ำตาไหล
ไหนไหน
ก็ไหลลงคอแล้วเนี่ย
อ่ะ บ๊ายบา
ลาแล้ว
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดติดตาม Brianna Secret ค่ะ
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆอยากให้หนู
และกด subscribe ด้วยนะคะ พี่ฝ้ายรีวิวอะไรแปลกๆ
หนู กับ พี่ฝ้ายแล้วก็พี่ฝันกินมาม่าเผ็ดแบบนี้อีก แข่งกัน อย่าลืม
กด
คอมเมนต์
คอมเมนต์
ด้านล่างนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ผิด
ไม่แล้ว
โหนี่คือเบื้องหลังนะคะ
โกงอยู่นี่แล้ว
ไม่ธรรมดานะ ดูดูดู
ขวดเดียวไม่ไหวอ่ะ
เหงื่อดูเหงื่อพี่ฝันนะคะ
ตอนนี้
ดูเหงื่อพี่ฝัน
พยาบาลอยู่
พี่ไฟพี่ไฟพี่ไฟน้ำตาไหลจริงๆ ถ้าเห็นถ้าเห็นจะรู้ว่าน้ำตาไหลจริงๆฝั่งนี้
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย